สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม Zombie Frontier 4 นะครับวันนี้เราก็มาเล่นกันต่อในส่วนของ Event TULIP CHESSBOARD กันต่อนะครับ อันนี้ก็จะเห็นนะครับพี่เหลือแค่แผ่นสุดท้ายพี่น่าจะรีอีกทีหนึ่งนะก็น่าจะได้แล้วแหละ เห็นไหมบอร์ดครบแล้วทีนี้เราก็ วางแผนว่าจะเดินไงวะเนี่ย เอานี้ก่อน2โอ้โหไอ้เหี้ยข้างล่างมีบูปินแม่งโคตรจังไรเลยเดี๋ยว2 3เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้ข้างบนก็มีนี่หว่า แต่ถ้าวิ่งเลนล่างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะนั้นเอา5 4ไปเดิน โอเคก็ครบแล้วนะ เราก็จะได้มา โอ้โหแม่งของอย่างเหี้ย <laughs> 8 อันเอาไปทำอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะกูนับการเดินก่อนดิ1 2 3 4 5แม่ง ข้างล่างจริงมันก็โอเคนะราคามันก็สูงอยู่นะ แต่แม่งติดทองนี่ก็เสียดายอยู่เหมือนกันโอ้โหรักพี่เสียดายน้องไอ้ชิบหาย1 2 3 4 5เดี๋ยวนับก่อนกูจะเดินยังไงให้ได้เยอะสุดวะเนี่ย1 2 3 4 5แบบว่า เดินแบบไหนดีวะกูเดี๋ยวถ้านี่พี่เดิน ถ้าเดิน1 2 3 4 5 1 2 3 4ไม่ก็ได้2อันเดี๋ยวนะ เดี๋ยวต้องไปเทียบราคาก่อน ไอ้ปกติไอ้ special นี่มันเท่าไหร่วะแต่เพชรเม็ดหนึ่งเทียบกับกล่องพิเศษน่าจะนี่กว่า เดี๋ยวนะ กูต้องคิดดีๆก่อน1 2 3 4 5 1 2 3 4 5เอานี้แล้วกัน ก็น่าจะหมดแล้วจบ ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันว่า อ๋อต้องแม่งคลิกก่อนด้วยนะไอ้ชิบหาย เดี๋ยวไปดูกันรูปทรงมันเป็นยังไงกัน ไป เอ้ยไม่ใช่ดินี่มันเหมืองกดผิด เราก็มาเปลี่ยน โชว์ชาวบ้าน กูจะขิงว่ากูมีนี่ ปิ้งปอง <laughs> buff มันก็จะไปรวมกันนะเห็นไหมมันจะเขียนหมดนะว่าเรามี buff อะไรบ้างอย่างพี่มันมี buff ของบ้าน ตัวนี้ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ ถามว่าใช้ทองไปประมาณเท่าไหร่ก็ มันก็รวมหลายจุดนะคือจากการรีพี่ว่าน่าจะประมาณ 5-6 พันแหละโดยประมาณ เห็นไหมแล้วก็มีจากซื้อตั๋วด้วยอะไรด้วย ticket ด้วยก็อีกประมาณ พันกว่าๆแหละ ก็ตีไปน่าจะ 5-6 พัน กว่าจะได้รีบ้านนะ ตรงนั้นก็ถามแพ็กเกจพี่ซื้อไหมถ้าไม่ได้ซื้อเพราะรู้สึกไอ้เหี้ยแพ็กเกจขี้เลื้อนเกิน ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยจริงๆนอกจากเนี่ยไอ้แพ็คบูปินนะได้แต่ว่าไอ้ 5,000 เนี่ยกูไม่ได้สนใจเลยจริงๆนะ คือมันไม่จำเป็นไง ก็เหลือเก็บไว้อีเวนต์อื่นบ้างก็ได้อะไรเงี้ย ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับส่วนอย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะก็น่าจะเอาวันนี้ไว้เท่านี้ จริงๆช่วงนี้พี่ก็นั่งทำเกม Warcraft 2นะแต่แม่งแบบบางทีติดงานติดอะไรก็ไม่ได้ลงบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะ ยังไงวันนี้ก็น่าจะเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับพี่เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับถ้ามีอะไรสนุกๆพี่ก็จะเอามาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ